Did you know? ไขปริศนาหน้าเลน สวัสดีทุกคน พบกันอีกครั้งแล้วนะกับรายการ Did You Know? ไขปริศนาหน้าเลนสำหรับหลายๆตอนที่ผ่านมาทุกคนก็จะได้รู้จักกับเจ้าหอยในป่าชายเลนกันไปหลายชนิดแล้ว ซึ่งในวันนี้ก็มีเพื่อนๆส่งคำถามกันเข้ามาเพิ่มเติมว่าเจ้าปูตัวเล็กๆที่เราเห็นกันตามรากไม้หรือตามพื้นเลนคือปูอะไรกันนะ วันนี้เราไปไขปริศนาเรื่องนี้กันเลยจ้า
สวัสดีค่ะ พี่ขมนะคะ เจ้าหน้าที่ศูนย์ศึกษาเรียนรู้ระบบนิเวศป่าชายเลนสิรินาถราชินีนะคะ จากคำถามที่ถามกันเข้ามานะคะ ว่าปูตัวเล็กๆนะคะ ที่เราเห็นตามพื้นชายเลนนะคะ หรือว่าตามรากไม้คือปูอะไรคำตอบก็คือปูแสมนั่นเองค่ะ แต่ว่าป่าชายเลนนะคะ สามารถพบปูได้หลากหลายกลุ่มค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มปูทะเล กลุ่มปูก้ามดาบ กลุ่มปูแป้น และกลุ่มปูใบเป็นต้นค่ะ แต่กลุ่มปูแสมนะคะ เป็นกลุ่มปูชนิดเด่นที่สามารถพบได้มากในป่าชายเลนค่ะ มีกระดองเป็นลักษณะรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสและรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ มีขนาดไม่โค้งงอมากนักค่ะ และลักษณะกระดองนะคะ จะมีความกว้างมากกว่าความยาวค่ะ และพบขนสั้นๆนะคะ กระจายอยู่ทั่วไปบนกระดอง มีก้านตาสั้นค่ะ และมีก้ามสองข้างที่มีขนาดเท่ากัน มีขาเดินที่มีขนาดใกล้เคียงกันลักษณะค่อนข้างแบนนะคะจำนวนสี่คู่ค่ะ ส่วนคู่รองสุดท้ายจะมีความยาวมากที่สุดนะคะ และมีหนามแหลมบนขอบด้านบนของขาค่ะ นอกจากนี้ยังมีสีสันที่สวยงามสะดุดตาอีกด้วย ซึ่งพวกเขานะคะจะกินพืชเป็นอาหารหลักค่ะ รวมถึงสัตว์ขนาดเล็ก และสาหร่ายที่เกาะอยู่ตามพื้นผิวของรากลำต้นและกิ่ง ปูแสมจะเก็บใบไม้ที่อยู่ตามพื้นผิวดินเลนนะคะ ลากเข้าไปในรูค่ะ เพื่อกินเป็นอาหาร เมื่อใบไม้เหล่านั้นถูกย่อยสลายให้มีขนาดเล็กลง โดยผ่านกระบวนการย่อยภายในตัวปูนะคะ ก็จะถูกขับถ่ายออกมาสู่ระบบนิเวศอีกครั้งในรูปแบบของมูลทำให้จุลินทรีย์สามารถย่อยสลายได้สะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้น ดังนั้นปูแสมจึงมีบทบาทสำคัญในการช่วยย่อยสลายอินทรีย์สาร และหมุนเวียนธาตุอาหารกลับคืนสู่ระบบนิเวศป่าชายเลนได้ดีนั่นเองค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างทุกคน ตอนนี้ก็ได้รู้จักกับเจ้าปูแสมกันไปแล้วนะ หากท่านใดมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเจ้าปูแสมเพิ่มเติม อยากให้เรามาไขปริศนาในตอนต่อๆไป สามารถส่งคำถามมาได้ที่ Facebook ของศูนย์ศรีนาถราชินีได้เลยจ้า แล้วเราจะมาร่วมไขปริศนากับรายการ Did You Know? ไขปริศนาหน้าเลน สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า